สวัสดีพี่น้องุกท่านไทยสวัสดีสวัสดีเอฟซีสู้ทุกคนพี่น้องินดีตออท่าก้าสู่สามลังนันหลังจากที่มาเจะตลาดน้องพี่น้องน้องอันกะกลับมาบานเลยรายการสีมาเห็ดต้มข้าเปียกเลยพี่น้องต้มเส้นเท่ะว่าสีมาเฮ็ดให้ลุงกินลุงแล้วสิสิกับและสีน้องเด็กยานจะคกดท่านจะประทันเนาะบ่ทันบ่ทันแล้วคือเมื่ออะไรแต่ท่านลุงมาได้กินไก่ เานี่ยกะยังอยู่แล้วกะเห็ดกินอยู่เหื่อนนี่แหละพี่น้องเห็ดแม่กินอะไรกันไปอีู่หลังเดียวมาเบิ้งเดี๋ยวจะเอาอันนี้ใส่เอารถสีใส่ก่อนวะจะใส่ป่ะไผ่ครบแล้วป่าอันไปเอาหน้าก่อน๋ยวมูใส่ก่อนชิ้นหนาไหมคะ ปจะเดินทางเดี๋ยวต้องถ่ายรูปหน่อยนะครับกับสื่อมือ,อนี่ยก,กับสองคน <Used S 1> บริกินสับอ่าอ่ากับลูงกับพี่คุณแม่เนี่ยมันโมเป็นเพ็รเก่าไปเป็นเพชรโจ ใส่ก่อนเลือดเนาะพี่เนอะหลังจากที่ต้มกระดูกหมูแล้วก่อนเลือดใส่ปรุงเนาะพี่เนอะปะแล้วปรุงเรียบร้อยแล้วมีแต่ว่าจะน้อยหม้อตัวนี้ฟพดกระลวกเซนอลไรกันใส่เลยก็กินได้เลยพี่เนอะแป๊บเดียวไปไปนี่ร้าประทาน ท่านประธานสิก้ับเลยออเลประธานสิก้ับเลยอ้ยโมแมนลอกท่าน,น,น,นประธานท่านประธานอยูอ่พุ่นลอกท่านประธานเลยนี่สิก้ับก็จะมกค่ะโอ้ยสิก้ับแลวบัดนี้พี่น้องเลยมาจักมือจะมา,มาหาหมื่นน,หหน,นี่หามือแสดงว่ามาเฮงเติมเนาะบินสดีค่ะวัด่ัค่ะัี่ะดี่ัดดี่วด้อสัดคัสีคสดคสวัสสวัสดีค่ัสสวัสดีคั

ว่าขอซื้อก่อนนะกัจจอขอซุ้อในบ้นสิัอช่วยเอาไครเจอใครเราโอ้ลุงซอยซอ,อยขาอันนีข้ข้าดาวสโซโยข้าเรา,า,าก่อนเนาะป่าลุ่เพิ่นครับประเทศไทยับ กัเดเจรุงกัดเจรุ่งเอ้ย,อ,ย,อ,ย,อ,ยอันนี้อยู่่อ,อ,นนอ,อไปกันสกอยสองคนสองคนสองคนนี่สอลคนไปไหนไปเลยวันนี้ไปเลยวันนี้ คือซจูแล้วก็ิขุณแเกินกินเมียเนาะไปเดี๋ยวชิยางไปส่งยูอันนี้ภาาไทยชิเอายจะสั่งมากมันอันนี้ก็มาหันกันมาแี่ยูนะสั่งมาโหลดจมหันกันบทุกคนจะคนมาแบบสอ่ยูพอตท่อรักแปดเดี๋ยวกูเป็นคนสื่อเสองแก๊สสองแก๊ส อันกินแซมนังซิวเนาะบอบเอาแบบว่าเมาเห้กับแล้ววะนีสิพ้ากันชีสลิงออกไปนอกนะไปหาไอ้ดอน เงี้ยเดี๋ยวมันหนักโอ้ยไปไปนั่งข้างเบื่อนานเด้อใช้บ้านสิบาสใช้ใช้บ้านนี่สิบปใช้บอกเนี่ยไปลาภไผ่ไปลาภไผ่บอกว่ารุ่งไอ้จิว่าวิว เดสนไปเดินทางปลอดภัยบายบาย <c oughs> น้ำมันเบิด ยังเอาน้ำมันมาส่งองี้พ <amen um, ี่นะเด้อบายบายเด้อน้ำมันเบรดอยใชุ่นีเด้ออสี่หายแล้วอยู่น้ำมันเบรดใช่เบรดอยู่ใช่โอ้ดีเจนเบรดยุนี่เนาะบุฟเฟ่ตักตานสบายเด้อ แล้วแล้วพี่ลองขับเปียกมีแต่ตากินเลยวะน,นี่ครม่รก็บอกเลยนะระวังเด้อหอนเด้อ พ่องแม่น่ากินเด้อเต็มหมอพี่น้อยแตนีวมากินหรอมีวิ่กินเหรอเอามะนาวใส่ด้วยเหรอ ครับเอาบีบใส่เลยมันอมันใส่นี่เอามันใส่สวนข้าเอินมันเอียงว่ามันจนมันนาสีมีซื้อซืภาผเนในนหัะ ข่อยเออเดนข่อยก็บรจากสีเออนี่ก็ได้ขั้นสีเออนั้นก็คือสีแบบบริสุภาพันไดเอาไปแบบบริสุสื่ออะไรแล้วพี่ร้องมันจะหนิมันเผาสิเหตุการวะนี่ออหนึ่ง มันมันคาดบอกว่ามันบบเมนเนาะมันเปางียานอ่างวแบบไงมึงเด็พี่วหนังไงเยหัวไงเงไอผ้าเครื่องนี่เดียวแหลวเลยน้องผวหนองเดียวน้องอันจิมาตากินคือกัน เอาเซนน้องได้ป่ฮะแมนยวสิตาไปกินน้ำกันอยู่กุลละเสียงตุบันผาตานคารายก็ได้อันกินมาบ่าต่อนาำใสตากไป,ไปนั่กินกัน่ ยังปูงม่จอยู่นๆน,นเดี๋ยวไปนั่กินอยู่นนะพี่น้องเดี๋ยวจะไปนั่กิน,นวัสดีจ้ามากินด้วยกันนะคะมาเดีพี่น้องัมามกินขวเปียกกัน เขาเปียกกบบไม่เคยได้กินเขาเปียกครั้งแรกลูกม่ดมได้กินแบบนั้นอือตอนแรกบอกถือมาทำเพื่บแซก,กว่าลูกงานบทัฒน์เบลลงไอ้ลูกลับก่อนเนาะเพราะว่ากลับตอนเสาเสียดายตั้งใจมาทำให้กินไหมเนี่ย แบบนี้จะเห็นรูกินล้ำกันกันบอทุกคนเนเะเผ็ดบุญเผ็ดบุญโอปราะเซเว่ พี่น้องคงเฮาเงี้ยค่ะพี่น้องข้างฟุตสะพี่น้องแม่พี่น้องอีกคนวอืมคือเห็นยังไงอ่ะเราอยู่บแบบโอนไปขวดเนี้ยะอนไปขวดมั้งคุณเห็นโอนยังไันวดไหนปะเต็มหมดค่เห็นห็นเปขวดเห็มหมดไปขวดหนอนกี่เสือลงย่างเต็น หน้าออนเพื่นเอาเสือหายจ้กะเสือสวยเสือสวยเจือง่เจืองะเนี่ยเจนใจอยู่ทอไมเพิ่มากแล้วค่ะลดวัตถมดนอีสายอยู่ขนาดเกกดแล้วกว่าเอาหาสื่อบ่มี ยืมอ่ะดูอ่มาสีดดม,มันงสอเจะไปเบื้องมั่นอนนี้กแรสิจะสกแงกันสวัสดีเด้อพี่น้องี่่ออ,อ,อ,อนน้ำจ้าวภาคไปใชไหม โลวัดีเพจคุณว่าเป็นพระเโลงเพนคุณกำลังเป็นคนของเมื่อกี้ไม่โดำบอกคุณขอบอกเขาอัันก็ไป่ถ่ายเลยเนาะเปวนคนของันเลยน้องอันก็ไม่ถ่ายไม่ใช่ปีใหม่เล้วปีทีนแล้ว กินเนาะเม่กอนอนมีใส่กระช้าสุดปอยกับแต่ก่อนมกได นต่คนไทยหูข้าบปรทไทยนั่งเขามาตะไบสวนเอาลุรัมัอันนี้อุงเท้าอุ้งไทยทะลยคระเทศไยตั้งคอยนย่างนี้ค่ะ 哎妈！哈哈。 กินบะยูก่อนเดยวอะไรนะพี่น้องรายการสลาคิวี้กันิได้เบิดเพียงสำนีแลเด้อขอบคุณขอบใจ f ี่สทุกคนพี่น้องขอบมาติดตามรับชมผลงานจนจบคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าี่องสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อ